สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนวันนี้มากินมาม่ากับ Wanida นะคะ มีมาม่ามีพริกนะคะ แล้วก็ตับหวานนะคะ แล้วก็ผักสลัดแล้วก็มาม่านะคะ มากินกับ Wanida เลยจ้า อ่าหนาวๆอย่างนี้นะคะสดน้ำร้อนๆนะคะ อืมกินน้ำลาย มาม่ามาม่านะคะ มามามากินมาม่ากันนะคะซดน้ำก่อนเนาะนี่นะ อร่อย ซดน้ำร้อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ มาจ้า มาเลยมาเลยนะคะ นี่นะคะ อืม ร้อนๆอย่างเงี้ยกินแล้วมันชื่นใจนะมาม่านะ ดูคำใหญ่ๆคำใหญ่นะ อืม ตับเห็นไหม ตับหวานนะคะ ตับหวาน เผ็ดด้วยนะ อืม อืม อร่อย มามาจ้า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า